สวัสดีค่ะ เจอแม่ลูกดกอีกแล้วนะคะ กอนี้นะคะเป็น ว่านสี่ทิศนะคะ สีส้มดอกซ้อนนะคะ เป็นลูกผสมนะคะ ไม่ค่อยได้พบเจอนะคะ ลูกดกดีจังเลยนะคะ เดี๋ยวจะแยก ปลูกเขานะคะ หัวแม่อยู่ตรงกลางนะคะ ลูกๆเขาก็จะแตกหน่อออกมาข้างๆ หลังจากหมดดอกนะคะ ว่านสีทิศจะแตกหน่อข้างออกมาเพียบเลยนะคะ เห็นโผล่ขึ้นมาจากกระถางนะคะ เลยดึงขึ้นมาดูนะคะ เดี๋ยวจะแยกออกจากแม่เขานะคะ สีส้มดอกซ้อนนะคะ ว่านสีทิศ ไว้ดูดอกนะคะ
น้องเจ้าเนี่ย ได้เกก็ได้อะ เกก็ได้ก็เอาเรื่องใส่อะไรนี้นะ